สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่ 1 การแข่งขันหมากฮอสออนไลน์นะครับกับทางด้าน แอปหมากฮอสขั้นเทพนะครับวันนี้เราก็มา เริ่มต้นที่การเป็นฝั่งเดินก่อนนะครับ ด้วยการเป็นฝั่งเดินก่อนขึ้นไปนะครับเราออกแนวผสมผสมหน่อยนิดนึงเนาะ ผสมผสมสักหน่อยนะครับถ้าเขาแทรกก็เป็นอีปุ้ม หรือสามเรียงก็ได้นะครับ ถ้าเขาแทรกเราก็เลือกเป็นที่จะเป็นเอาลองเป็น สามเรียงดูเอาสามเรียงดูเขาก็ขึ้นเป็นสามเรียงเหมือนกัน ก็ใส่กันไปเลยครับงานนี้สามเรียงพบสามเรียง โอเคนะครับเขาสลับตัวตรงนี้ ขึ้นไปนี่ครับผม มานี่ก่อน ให้แทรกกิน เอาไปล่อก่อนล่อให้แทรกกินเข้ามาเลย ไม่แทรกนะครับ ไม่แทรกไม่แทรก แทรกก่อนทางนั้นเข้ากิน อ้าวกินใครกินมันนะครับเขากิน ไหนดี น่าจะกินมาทางนี้เพราะว่า ตัวนู้นแช่เย็นแล้วครับ <laughs> ยังไงก็โดนกินอยู่ดี แช่เย็นไปแล้ว ขึ้นไปครับผม <coughs> คราวนี้ไม่แน่นะครับ แต้มนี้ดูไม่ออก แต้มนี้ดูไม่ออกเลย หลบเข้ามาทางขวา ถ้าเราเดินให้กินเดี๋ยวนะเดินให้กิน3 2 27แล้วเรา24 20เราได้กิน2นี่ว่าโอ้สวยนะครับสวยสวย แต้มนี้สวยครับผมแต้มนี้สวย เอาละครับ ผมก็ว่าอยู่มันทำแม่งทำแม่งอยู่นะแต้มนี้ เพราะเขาต้องกินย้อนกลับ ไปทางหมายเลข7นะครับ แต่ว่ามันเป็น3แลก2นะ แต่เราทะลุเข้าฮอตนะครับ 3แลก2ทะลุเข้าฮอต แต่มีผลทำให้เราชนะได้เลยนะเพราะว่า มันได้เปรียบตรงที่ว่ามัน ได้ไล่บี้เร็วกว่า เราเป็นเบี้ยนะครับเนี่ย เขาก็ต้องหลบมุมใช่ไหมเราก็ไล่ไปเรื่อยๆได้นะครับเดี๋ยวไล่ไปเรื่อยๆก่อน นะครับทีนี้เราก็มาขึงยาวเรียบร้อยนะครับเกมนี้เรียบร้อยเลย แค่นี้ก็ชนะแล้วครับ ไล่กินก่อนไล่กินทางนี้นะครับ ต้องหนีนะครับไม่หนีไม่ได้ ไล่เลย อ้าวนะครับคู่แข่งยอมแพ้เลย <coughs> นะครับจาก ช็อต2แลก3เขาเรียกช็อต2แลก3นะครับ โอเคไปนี่ครับ ขึ้นไปนี่เลยมานี่ ขึ้นไป มานี่ โอเค ซันโวเข้าไป เขาก็เป็น เดินคล้ายๆเรานะครับเดินคล้ายๆเรา เราเป็นย่อๆก่อน เขาออกแนวย่อๆเราก็ออกแนวย่อๆนะครับคล้ายๆกันขึ้นมานี่ อีห้อยซะเลยครับงานนี้ นี่นะครับอันนี้เขาเรียกอีห้อยนะครับเจอกัน เอาละ ขึ้นมาทรงนี้นะครับกินมานี่ ลืมไปเลยว่ากินไหน กินนี่เนาะ มันต้องกินทางนี้สิ มันกินได้ทั้งสองทางแหละกินทาง27ก็ได้นะครับหรือกินทางนี้ ขึ้นไปครับผม <coughs> ขึ้นไปขึ้นไป เอาครับคู่ที่หนึ่งยังไม่จบนะครับ ยังมาล่อหน้าล่อตากันอยู่งานนี้ เมื่อกี้เราชนะเข้าไปแล้วเกมหนึ่งนะ โอเค2แลก3ไป งานนี้ก็น่าจะต้องพุ่งอีกเหมือนเดิมครับปึ๊บมานี่แล้วก็ขึ้น1ไป6แล้วก็8ไป12เสร็จแล้วเราก็ร่มไปตกหมายเลข26แต่ว่าจะชนะไหมไม่แน่อาจจะได้แค่เสมอนะครับช็อตนี้ อาจจะได้แค่เสมอ เนี่ยครับ อาจจะได้แค่เสมอ4-3ครับเขาต่อแล้ว <coughs> เขาเห็นว่ากำลังเขาเยอะกว่าเขาต่อแล้ว ขึ้นไปนะครับเสมอน่าจะเสมอได้แหละไม่มีปัญหาหรอก เสมอได้แน่ๆครับ เรียบร้อยครับ <coughs> เสมอกันไปนะครับ นะครับคู่ที่2ครับคู่ที่2คู่ที่2โอเคเขาจะขึ้นมาตัดหน้าเราก็ให้ตัดเลยนะครับ เราให้ตัดไปเลย ขึ้นไปครับผม ตัดหน้าแล้วนะครับ ตัดหน้าก็ปล่อยให้ตัดไป ขึ้นมาทรงนี้ ขึ้นมานี่ ไปนี่ครับผม ขึ้นมานี่ก็ ไปนี่ครับ โอ้ก้ามปูซะด้วยนะ ก้ามปูซะด้วยนะครับ ก้ามปูทรงนี้ ขึ้นไปครับนี่เขาเรียกตัดหน้าก้ามปูนะครับ ตัดหน้าก้ามปู ขึ้นไปทรงนี้ ต่อแล้วครับงานนี้ ต่อขึ้นมากินมากินมา กินค้างไว้ก่อน กินค้างไว้ตัวนี้ก็ อุดเข้ามา หนุนขึ้นไป สนับสนุนขึ้นไป สนับสนุนขึ้นไปอีกครับ <coughs> มาทางนี้ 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 ไปครับผมไปนี่ โอเค ไปนี่ครับ มา โอเค ขึ้นไปครับผม มานี่ครับ โอเค โอ้ คนนี้แข็งโป๊กเลยครับ งานนี้ ไม่น่าจะมีโอกาสชนะด้วยซ้ำ แข็งโป๊ก แข็งโป๊กเลย ขึ้นมาทรงนี้ ไล่กินไว้ก่อน ไล่กินไป เข้ากินเรา หนีครับผม ย้อนไปทางนู้น เรามาทำท่าจะฆ่าฮอตก่อน ทำท่าจะฆ่าฮอต เจอกับตัดหน้าก้ามปูนี่ยากนะครับ ยากท่านผู้ชม หนีไปเข้าฮอตครับผม หนีไปเข้าฮอต ซ้อนมาทางนี้ ไปเข้าฮอตแล้ว ลงมาเข้าฮอตเช่นกัน ไปเข้าฮอตเช่นกัน4-4นะครับไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกันมาก มาลุ้นปลายกระดานอย่างเดียวครับงานนี้ เข้ากิน หนีก่อนครับผม มาจับนี่ ขึ้นมาจับนี่ มานี่ ขึงยาวไปก่อนครับผมขึงยาวไป ถอนมานี่น่าจะดึงเสมอกันแล้วมั้งเนี่ยผมก็จะอยู่แถวๆนี้แหละ น่าจะดึงเสมอกันแล้วครับงานนี้ ถ้าเขาไม่ไปไหนไกลนะ เอาละครับลงไปนู่นเลย ถอนมานี่ <coughs> ต่อ เราเอา3กิน17ก่อนครับ3กิน17ก่อน เพราะมันกินได้2ทาง เอาแล้วครับทีนี้เรากินแน่ๆแหละทีนี้เหลือ3-2นะครับแต่ว่าเราเหลือ ฮอต1เบี้ย2นะครับ ลงไปครับผมลงไป มีลุ้นไหม เข้ากินเรา นะครับเข้ากินเรา โอ้ไล่กันยาวแน่ครับเกมนี้ รับรองว่าไล่กันยาวแน่ โอเคครับทีนี้มันอาจจะเสมอเลยเพราะว่า เบี้ยอีกตัวหนึ่งก็ไม่รู้ว่าเราจะได้เข้าฮอตไหมนะครับ ขวางทางก่อน แต่ดูตามรูปลักษณะหมาก เหมือนเราจะชนะนะ เหมือนเราจะชนะนะครับแต่ว่ามันเป็นไปได้ยากนะครับ เพราะมันมีฮอตตัวหนึ่งบล็อกอยู่นะครับ ไปนี่เลย ขึงมานี่ ขึ้นไปนี่ครับผม ขึ้นมานี่นะครับเนี่ยแหละ น่าจะยอมเสมอซะเนาะ มันคือจะไปไหนไม่ได้แหละงานนี้ เดี๋ยวขอเสมอไปนะครับ ไม่รู้เขาจะให้ไหมนะ ยอมเสียเขาต้องให้สิครับ <laughs> เขาต้องให้เขาต้องให้ เอานะครับ ขึ้นไป เอาแล้วก็เดินมาทรงนี้ไปขึ้นไปแล้ว ขึ้นมานี่ ไปแล้วครับงานนี้ เดินเหมือนยังไงไม่รู้ว่าคนนี้เดินแปลกๆนะ ไม่รู้นะครับ <laughs> นั่นแหละครับโอ้เหมือนเลยใช่เลยนะครับ ใช่เลยใช่เลย โอเค ช่างมันไม่เป็นไรนะครับโอเค มาแล้วทางนี้ บีบขึ้นมา ขึ้นไปครับแทรกลองแทรกดูก่อน ปิดไหมต้องปิดสิเนาะไม่งั้นโดนกินฟรี ต้องปิดต้องปิดนะครับทรงนี้ มานี่ ถ้าเราเดิน2มา7ให้กินมานี่ แล้วเราก็เหวี่ยง14 18แล้วเราก็กิน2ไปนู่นเขากินมานี่เรากินคืนไป ก็น่าจะดีนะโอเคครับ กินครับ อ้าวทำไมไม่กินล่ะ เกิดอะไรขึ้นเนาะ กินขึ้นไปนะครับ ขึ้นมานี่ เอาขึ้นไปครับผม ขึ้นมาทรงนี้ ขึ้นไปครับ มาทรงนี้ ขึ้นไปครับ มานี่ กินไปทางนี้โอ้ยสุดยอดแล้วคนนี้เก่งมาก เก่งสุดยอดสุดยอด เอาละครับงานนี้ ไล่ไปเลย ไล่ไป ขึ้นไปครับ ขึ้นมานี่ ขึ้นไปครับ มานี่ ขึ้นไปครับผม มาทรงนี้ ไปนี่อีก จะมา เข้าฮอต เราก็จะลงไปเข้าฮอตเช่นกัน จะต่อหรือเปล่า ไปทรงนี้ จะมาต่อเรา หนีไปนี่ ไปทรงนี้ครับ ไล่กินฮะ เอาละเว้ยงานนี้เรา จับนี่ครับจับนี่จับนี่ ขึ้นมานี่ ต่อให้กิน ไปครับน่าจะออกเสมอเหมือนเดิมครับผม น่าจะออกเสมอเหมือนเดิม ขึ้นไปก็เป็นฮอต3ตัวเลยนะเนี่ย ฮอต3ตัว ขึ้นไปครับผม มานี่ ไปเข้าฮอตตัวที่3มาทรงนี้ ไปเข้าฮอตตัวที่3มาทรงนี้ เสมอครับผมงานนี้ เรียบร้อยครับ คนนี้คะแนนเยอะกว่าผมนะ <laughs> เขาเสียเปรียบนะครับเสมอ2กระดานนี้เขาเสียเปรียบเลย <coughs> สวัสดีครับ มาดูคู่ที่3นะครับคู่ที่3เรา ขึ้นไปนะครับเราขึ้นไปตรงนี้ ขึ้นมานี่นะครับเราขึ้น รับ5แต้มรับ5แต้มขึ้นมานี่ ขึ้นไปตรงนี้ เขาขึ้นสามเรียงเราต่อก่อน เราต่อเลย ต่อขึ้นไปตรงนี้ มานี่ก็สะบัดมานี่ก่อน สะบัดมานี่ก็ขึ้นไปให้ยิง2เลยขึ้นไปให้ยิง2นะครับตัวนี้10 14ยิง2มาแล้วนะครับ ยิง2มาแล้วงานนี้ ไปทรงนี้ ขึ้นมานี่ ไปทรงนี้ ขึ้นไปนี่ให้กินเลย เขาให้กินซะด้วยโอ้คนนี้แก้เป็นนะครับ เขาเดินถูกเลยนะ <laughs> เดินอย่างนี้คือเดินถูกนะครับคือปล่อยให้กิน ปล่อยให้กินเลย ตัวนี้ ถือว่าเป็นตัวที่ดี ขึ้นไป เอาละครับต่อออกเฉยเลยงานนี่ไม่เส้นให้กินด้วยขึ้นไป เอาละครับงานนี้ เบี่ยงตัวเข้ามา เราก็เข้าฮอตนะครับเราก็จะไปเข้าฮอต ขึ้นไปนะครับเขาได้เปรียบอยู่นะเขาได้เปรียบนะครับ ถ้าเขาจับกินก็ น่าจะออกแนวเสมอนะครับถ้าเราหนีเราแพ้นะ แพ้ไหม หนีเขาก็ตามไปกินได้กินแน่ๆแหละสู้เราเอาเสมอดีกว่าเนาะเอาเสมอ แล้วเราก็ฆ่าฮอตซะปล่อยให้เขากินไปนะครับ แล้วก็แข่งกันเข้าฮอตเอาเสมอดีกว่า คนนี้เขาคะแนนเยอะกว่าผมนะครับ เจอมือแข็งๆแล้วงานนี้ เจอมือแข็งๆงานนี้ขึ้นมา ขึ้นไป เดี๋ยวขอเสมอเลยดีกว่าขี้เกียจ เล่นต่อ <coughs> ขึ้นมานี่ ไปทรงนี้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  ขึ้นมานี่ ใส่กองโจรมานี่ ใส่กองโจร ขึ้นไปนี่ ไปนี่ครับ อ้าวขึ้นไปนี่ ไปยังไงดี หลายใจเหลือเกิน ไปนี่ปะ เกมนี้มันนะครับเจอคนเก่งๆกันนั่นแหละ ขึ้นไปนี่ ขึ้นไปครับผม มานี่ ขึ้นไป กองโจรกับ มาตรฐานทรงกรรไกรอ้วนนะครับ ทรงกรรไกรอ้วน ขึ้นไปทรงนี้ เริ่มเครียดแล้วครับงานนี้ <laughs> เริ่มเครียดเริ่มเครียดแล้ว พลาดไม่ได้นะครับเจอมือระดับนี้เนี่ย พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวง เอาเวลาจะหมด เสียดายนะครับถ้าแกเวลาหมดก็ลังมันเลยครับ ขึ้นไปเข้ากิน ขึ้นมาแทรก ขึ้นเข้ากิน <coughs> แกปล่อยให้กินเพื่อต่อ เดินให้กินครับเดินให้กินหนึ่งตัว ต่อขึ้นไปครับผมตัวนี้เราได้เปรียบนิดๆเพราะเราค้ำสูง หมากมันกองกันอยู่ทางซ้ายมือนะครับหมากคว่ำ แล้วมันใช้งานไม่ได้นะครับ นะครับเขาเอา2แลก1แล้ว เขาต้องเคลียร์พื้นที่ไม่งั้นเดินไม่ได้นะครับ อนาคตจะเดินไม่ได้เลยทีนี้ เขาต้องเคลียร์ออกแบบนี้ไปแล้ว ขึ้นมาเขาต่อ เขาต่อเขาต่อเขาต่อ ไปแล้วครับเรา เหลือเท่ากันนะครับ3ต่อ3ขึ้นมา ขึ้นไปครับผม <coughs> หนีก่อนนะครับแกหนีนะครับแกกลัวว่าเราจะ ไล่ตรงกลางกระดานแล้วบี้ เบี้ยให้จนนะครับแกก็เลยรีบหนี เอาลงมานี่ ไล่กินก่อนหนึ่งตัวก่อนอื่น ตรงนี้ ไล่กินก่อนหนึ่งตัว นะครับ คราวนี้ก็เป็น3-2ก็มีสิทธิ์ชนะได้นะครับงานนี้ ก็มีสิทธิ์ชนะได้ขึ้นไป จับนี่ก่อนครับผม มานี่บังหน้าฮอตตัวเอง ไปนี่ครับยังไงเขาก็เข้าฮอตแล้วเราก็ต่อเสร็จชนะเลยนะครับ ยังไงเขาก็ต้องเข้าฮอตครับผม เรียบร้อยครับโอเคเกมนี้